ก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวนะครับ Honda Phantom นะครับผม นะครับลูกค้าจากประจวบนะครับ นะพี่สุภกรนะครับเดี๋ยวรีวิวชัดๆเลยนะครับพี่นะครับเริ่มต้นที่ยางหน้าก่อน นี่ยางหน้าดอกพอมีนะครับ ท่อใสๆนะครับมีสนิมบ้าง สีมีถลอกบ้าง นะครับยางหลัง ดอกเยอะๆอยู่นะครับ เบรกหน้าเบรกหลังก็ปกตินะครับโช้คหน้าโช้คหลังไม่รั่ว นะครับทะเบียนครบพร้อมโอน ถังเนี่ยมีตำหนิบ้าง นะครับกุญแจเปิดไฟเลี้ยวติดไฟสถานะขึ้นหมด แต่แต่ไม่ดัง แต่ไม่มี นี่ไฟท้ายไฟอะไรติดครบโซ่ ฟันเหลืออยู่โซ่ เครื่อง อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงสตาร์ทเช้าๆเนี่ยเรามีเชือกโช้คให้ดึงเราดึงโช้คก่อนนะครับเช้าๆนะครับสตาร์ทปุ๊บดึงเลย นี่ สตาร์ทปุ๊บฟังเสียงเครื่อง เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับเอกสารรับประกันการโอนสามสิบวันนะครับภาษีนะครับพฤศจิกาหกแปดนะครับขาด รถก็สภาพเดิมๆนะครับเครื่องแน่นๆ กระจกเงาเงา อ่ะอีกทีหนึ่ง อืม ก็ประมาณนี้นะครับไฟสูงต่ำก็ใช้งานได้ปกติ ไฟท็อปไฟอะไรใช้ได้หมด เนี่ยไฟท็อป สูงต่ำ ทำงานปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ